นี่ดอกนี้เป็นไงครับผม ผมบอกแล้วมีวิน1ตัว แม่สาวน้อยเราลงมาแล้วครับผม ไป mega win แล้ว 19,000 20,000 ยังไม่หยุดนะครับ นี่ครับไป super mega
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราอยู่ในกันในเกม Dim Sum นะครับวันนี้เราเล่น bet อยู่ที่500 บาทนะทุนเราอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับวันนี้เราจะบวกกันได้สักเท่าไหร่ไปลุ้นกันครับผม มาถึงก็จะเข้าฟรีสปินกันแล้วนะครับโอ้โหยังไม่โดนครับหมุนกันต่อไปครับ bet 500 บาทนี้เอาใจคอ สายโหดของเราเลยนะครับ ดอกนี้800 บาทครับผม รอลุ้นเข้าฟรีสปินจะเข้าไหมครับวันนี้ หรือจะแม่สาวน้อยลงมาขอแม่สาวน้อยก็ได้ เกมนี้ผมเคยเล่นนะครับถ้าแม่สาวน้อยลงมาเราบวกกันสุดๆเลยนะครับ ฟรีสปินมันหลอกหลอนเราอีกเช่นเคยครับผม โอ้ยลง3ตัวน่าจะมาให้ครบนะนี่ดอกนี้เป็นไงครับผม ผมบอกแล้วมีวิน1ตัว แม่สาวน้อยเราลงมาแล้วครับผม ไป mega win แล้ว 19,000 20,000 ยังไม่หยุดนะครับ นี่ครับไป super mega win ครับผมดอกนี้ 30,000 ยังไม่หยุด 40,000 หยุดที่ 50,000 บาทนะครับ bet 500หยุดที่ 50,000 บาทครับผม โอ้โหบอกแล้วอย่าให้แม่สาวน้อยผมลงมาครับ ยังตื่นเต้นไม่หายครับผม ยังไงก็ต้องขอตัวไปถอนก่อนแล้วครับไปเร็วมาเร็วครับเกมนี้ บอกแล้วครับต้องไม่เชื่อต้องลองครับผมยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการยูฟ่า747ครับผม